สวัสดีค่ะทุกคน Unbox Week มาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คือวันที่หนึ่งตอนนี้เท่าที่เห็นคือใส่ชุดนอนอยู่ก็คือตอนกลางคืนนะคะ ก็เลยอาจจะแบบถ่ายไม่เห็นหน้านิดนึง วันนี้พัสดุของวันแรกนะคะ มีมาหนึ่งชิ้น แต่ว่าวันอื่นๆเมย์รับประกันว่าจุใจจุกๆแน่นอนสำหรับ Unbox Week อันนี้ อันนี้มาจากร้าน choosedress นะคะอันนี้เมย์สั่งมาเองเป็นเสื้อ ก็ตอนนี้กำลังจะเคลียร์ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็เลยจะซื้อเสื้อผ้าเข้ามาใหม่นิดนึง เพราะว่าตัวเก่าบางทีมันก็แบบมีใส่ไม่ได้บ้างแล้วอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูนะคะ ร้าน choosedress เมย์ก็ซื้อมาประจำอยู่แล้วอะทุกคน เมย์ซื้อมาทั้งหมด สาม ตัวนะคะ จะมาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนตัวนี้ อันนี้เข้ากับซัมเมอร์ตอนนี้สุดๆ เพราะตอนนี้อากาศประเทศไทยร้อนมากๆ แล้วเมย์รู้สึกว่าช่วงนี้อ่ะสายเดี่ยวเสียวหลุดตัวแบบนี้อ่ะมาแรงแน่นอน เขาจะเป็นเสื้อสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ จะมีความเป็นลูกไม้ระบายระบายอยู่นิดนึงแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบทรง crop สั้นๆ เวลาใส่มาก็จะมีความแบบเซ็กซี่แต่ก็มีความน่ารักอะทุกคน อันนี้เมย์สั่งเป็นสีขาวมานะคะ ถ้าเกิดแบบไม่ค่อยเซลล์ก็สามารถหาเสื้อคลุมแบบบางๆมาใส่ก็ได้ แต่เมย์รู้สึกว่ามันเหมาะกับอากาศประเทศไทยดี ถ้าเกิดใส่แล้วสวยอาจจะซื้อลายอื่นมานะ ส่วนตัวต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อยืด อันนี้ก็เหมาะกับประเทศไทยดี ก็คือมันดูแบบไม่บางไม่หนามากเกินไป จะเป็นเสื้อยืดสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไม่มั่นใจเขาเรียกว่าอะไรอะที่มันเป็นตรงคอกับตรงแขนอะเรียกว่ากุลหรือเปล่า ไม่มั่นใจ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มันก็จะดูมีความแบบ black and white ใส่น่าจะแบบเข้ากับเสื้อผ้าในหลายๆลุคก็เลยซื้อมานะคะ ส่วนตัวสุดท้ายอันนี้สารภาพว่าไม่เหมาะกับประเทศไทยเลย เพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อนใช่ไหมยิ่งตอนนี้เข้าหน้าร้อนแล้วอะตัวนี้ก็ไม่เหมาะ แต่เมย์รู้สึกว่าเมย์ชอบอะทุกคน อันนี้จะเป็นไหมพรมแขนกุดนะคะ จะเป็น feel แบบเสื้อกั๊กแบบนี้ ก็จะไม่ได้ยาวมากนะ มันจะมีความยาวประมาณนี้ เมย์คิดว่าถ้าเกิดเมย์ซื้อมาใส่ เมย์จะใส่แบบนี้ไปเลยแบบแขนกุดไปเลย ไม่ได้ใส่เป็นเสื้อข้างในอีกที แต่ตรงแขนตรงเนี้ยมันจะกว้างนิดนึงนะคะ อาจจะต้องใส่เป็นเกาะอกข้างใน เมย์ว่ามันน่ารักดีอะทุกคนสีดำ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันแรกก็ซื้อเป็นเสื้อ เพราะว่าร้านนี้สั่งมาเป็นร้านแรกก็เลย ส่งไวนิดนึง แล้วก็ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ ซื้อสามชิ้นแล้วเขาจะแถมเป็น griptok อันนี้นะคะ เมย์ได้สุ่มมาเป็นสีเขียว Unbox Week Days ทู นะคะ วันนี้ก็จะมีของมาส่งทั้งหมด สี่ เจ้า ห้า สี่ ห้า เจ้านะคะ รวมกล่องด้วย จะมาแกะให้ดูกันทีละชิ้นนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากกล่องก่อนแล้วกันเนาะสำหรับ week นี้เมย์ก็สั่งเป็นอาหารมาแค่กล่องเดียวก็คือน้ำสมุนไพรจีนที่หลายคนอาจจะเคยกิน ไม่รู้ว่าถ้าเคยกินจะชอบกันไหม เมย์เคยทำ Unbox Week ไปเมื่อน่าจะ อี พี สอง หรือ อี พี หนึ่งนั่นแหละ ที่ Unbox เป็นแบบของกินของเกี่ยวกับจีน แล้วรู้สึกว่าประทับใจในรสชาติ กินแล้วรู้สึกว่าสดชื่นดีก็เลยสั่งมาเพิ่มนะคะ แล้วเห็นว่าร้านนี้ราคาถูกมากทุกคน เมย์สั่งเป็นจำชื่อไม่ได้อะอ่านภาษาจีนได้แค่ตัวนี้อ่านว่าหวังหวังเหล่าจีหรือเปล่าหวังเหล่าจีอะไรประมาณเนี่ยอันนี้จะเป็นน้ำสมุนไพรจีนนะคะรสชาติคล้ายๆแบบเฉาก๊วยผสมแบบเก๊กฮวยแล้วผสมหล่อฮังก๊วยอะไรประมาณเนี่ยกินแล้วก็สดชื่นดีตามร้านอาหารอะที่ขายเกี๊ยวอะไรเงี้ยเขาจะขายกระป๋องละประมาณแบบสี่สิบ หกสิบอะไรอย่างนี้เลยนะแต่นี้เมย์เจอมากระป๋องละยี่สิบบาทคือเคยเจอแบบที่คิดว่าถูกที่สุดก็คือกระป๋องละยี่สิบสามแต่ว่ารอบนี้เจอถูกกว่าเดิมก็เลยสั่งมานะคะส่วนอีกอันนึงอ่ะอันนี้คืออ่านไม่ออกเลยอ่ะภาษาจีนก็คือเรียนมานะแต่ก็คืนเหล่าซื้อไปหมดแล้วอันนี้จะเป็นอีกอันนึงนะคะแต่ไม่อ่านไม่ออกจริงๆอ่ะทุกคนจะเป็นรสชาติคล้ายๆกันก็เลยซื้อมานะคะไม่ได้มีอะไรมากถ้าเกิดใครชอบกินพวกชาชาสมุนไพรอะไรเงี้ยน่าจะชอบนะเพราะมันสดชื่นดีชิ้นต่อมานะคะจะเป็นอันนี้อันนี้จะเป็นพัสดุอันเล็กจาก Lazada เหมือนเดิมก็พวกสินค้าต่างๆก็จะใส่ที่ description box ให้เหมือนเดิมนะคะเผื่อใครจะไปซื้อจะได้กดไปซื้อง่ายๆเนาะอันนี้คือ Post-it ทุกคนมันไม่ใช่ Post-it อ่ะมันเป็นกระดาษโน้ตแบบฉีกๆอ่ะทุกคนเอาไว้จดแบบโน้ตนู่นนี่นั่นนี่เมย์ซื้อมาเป็นสองลายนี้นะคะคือเขามีลายอื่นด้วยแต่ว่าเมย์ว่าสองลายเนี่ยได้ใช้ที่สุดก็จะเขียนว่าโน้ตข้างบนตรงนี้นะคะแล้วก็จะสามารถจดโน้ตนู่นนี่นั่นได้ส่วนอันนี้จะเป็น don't forget ก็ไว้ทำเป็นแบบ to do list เอาไว้เตือนแล้วก็ติดตรงคอมได้ว่าเออจะทำอะไรยังไงประมาณนี้นะคะซื้อมาเป็นสองอัน อันนี้ราคาไม่แรงมาก น่าจะอันละประมาณสามสิบกว่าบาท คือทุกวันนี้ในท้องตลาดราคาสูงมากทุกคน แล้วเมย์ก็หาลายที่แบบเรียบๆแบบนี้ไม่ได้ ก็เลยรู้สึกถูกใจอันนี้นะคะ ก็เลยสั่งมา ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้ก็น่าจะจาก Lazada เหมือนเดิม อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Penco นะคะ อ่านว่า Penco หรือเปล่า C O Penco เหรอ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะทุกคน เมย์ชอบแบรนด์นี้มาก เพราะเมย์รู้สึกว่าแบบดีไซน์ในการออกแบบของเขาอ่ะ มันมันมันสวยอ่ะ มันแบบมินิมอลดี เมย์ว่าถ้าเกิดใครชอบซื้อเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเขียนอะไรแบบนี้น่าจะรู้จักแบรนด์นี้กัน เมย์ก็เพิ่งมารู้จักหลังๆมานี้แหละ แล้วเมย์รู้สึกว่า ดีไซน์ของแบรนด์เขาอ่ะมันน่ารักดี มันดูแบบเรียบๆมินิมอลดีนะคะ ก็เลยลองสั่งมา ของที่เมย์สั่งมานะคะสำหรับแบรนด์นี้จะเป็นสามอย่างนี้นะคะ แต่ละอันได้มาในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะคะ แต่เมย์ชอบดีไซน์ของเขามาก อย่างเช่นอันนี้อันแรกจะเป็นตัวหนีบๆทุกคนตอนแรกเมย์ว่าเมย์จะสั่งเป็นสีแบบครีมครีมมาด้วยแต่เมย์อยากลองดูว่าวัสดุเขาเป็นยังไงเลยสั่งเป็นสีเทาแบบนี้มาก่อน มันก็ไม่ได้เป็นพลาสติกที่แบบแข็งขนาดนั้นนะทุกคนแต่เมย์ชอบดีไซน์ก็เลยสั่งมาไว้หนีบกระดาษนะคะ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นสมุดโน้ตนะคะ เมย์ชอบดีไซน์ของเขามันดูแบบวินเทจวินเทจนิดนึงดี ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถเขียนโน้ตอะไรแบบนี้ได้เอาไว้พกพาไว้ในกระเป๋าขนาดกำลังน่ารักเลยทุกคนเนี่ยขนาดแบบจิ๋วหลิวมากส่วนอีกอันนึงอันนี้ชอบมากทุกคนมันคือดินสอเนี่ยน่ารักปะแต่ว่ามันเป็นดินสอกดในดีไซน์ของดินสอไม้อะสามารถใส่ไส้ลงไปได้นะคะ แต่นี้ไม่มีไส้เนี่ยเมย์ชอบมากเลยที่ตรงตัวดินสอเขาเป็นสีครีมครีมตัดกับตัวอักษรสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็มีเป็นยางลบสีแดงแบบนี้ทุกคนมันน่ารักอะราคาก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะก็เลยลองซื้อมาแล้วก็ชอบมากๆชิ้นต่อมานะคะอันนี้คืออะไรจำไม่ได้อะสำหรับร้านนี้นะคะจะเป็นของใช้ในบ้านอันนี้ก็สั่งมาเยอะอยู่นี่นะคะของร้านนี้เมย์ก็สั่งมาเป็นพวกนี้สำหรับอันนี้อันแรกอันนี้เมย์สั่งมาทั้งหมดห้าชิ้นอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่แนะนำว่าควรที่จะมีติดบ้านในทุกๆบ้านนะคะอันนี้ถ้าเกิดให้ดูก็คงน่าจะแบบเดาไม่ออกเนอะว่าคืออะไรมันคือที่ติดกับตัวชักโครกอะทุกคนคือไม่ว่าจะติดตรงฝาชักโครกหรือว่าจะติดตรงที่รองนั่งชักโครกเพื่อเอาไว้จับตรงนี้แล้วดึงขึ้นแบบนี้เวลาสมมติว่าคุณผู้ชายเขาจะฉี่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถดึงนี้ขึ้นมาก่อนหรือว่าถ้าเกิดจะปิดตรงฝาชักโครกก็สามารถจับตรงนี้แล้วก็ลงมาได้เพื่อจะได้ไม่ต้องสัมผัสตรงแบบฝาหรือตรงขอบอะไรอย่างนั้นมากเกินไปเมย์ก็เลยซื้อมาเผื่อๆติดเอาไว้นะคะที่บ้านเมย์ก็ติดไว้อยู่อันสองอันนะเมย์รู้สึกว่าเออ work ดีแต่เมย์รู้สึกว่าอันนี้มันใหญ่มากเลยทุกคนดูดิที่เมย์มีคือมันเล็กกว่านี้มันอาจจะแบบดูเทอะทะไปหน่อยมั้งสำหรับอันนี้นะแต่ราคามันไม่ได้สูงนะคะเมย์ซื้อน่าจะเป็นสีเทานะแต่ทำไมมันออกฟ้าๆก็ไม่รู้หรือเป็นสีฟ้าก็ไม่รู้นะส่วนของชิ้นต่อมานะคะอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ซื้อมาเพราะว่าต้องการจริงๆนางคือที่เอาไว้ใส่อะไรก็ได้เป็นที่ใส่อเนกประสงค์ทุกคนจะใส่เป็นพวกอุปกรณ์การเรียนหรือว่าจะใส่เป็นโทรศัพท์ลงไปเอาไว้เก็บของหรืออะไรก็ได้คือมันอเนกประสงค์มากๆอันนี้เมย์ก็จะเอาไว้เก็บพวกของอิเล็กทรอนิกส์นะคะคือสำหรับนี้ที่สั่งมาเพราะชอบตรงเรื่องการแบบไล่ระดับแบบนี้ทุกคนมันทำให้เวลาที่เราวางของมันจะมองเห็นของมากขึ้นอะแต่ถ้าสมมติเป็นระดับเดียวกันมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นก็ต้องมาแบบเปิดๆดูว่ามันคืออะไรก็เลยชอบอันนี้นะคะส่วนอย่างสุดท้ายอันนี้เป็น must have ที่ควรมีติดบ้านเหมือนกันทุกคนแต่ว่าอันที่เมย์มีอ่ะเมย์เคยมีอันนึงเป็นสีฟ้าแต่นั้นเมย์ให้อากงเมย์ไปแล้วนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องสั่งมาใหม่อันนี้จะเป็นกระเป๋าแบบพับได้นะคะสำหรับอันนี้อ่ะเมย์ว่ามันอเนกประสงค์มากทุกคนคืออย่างเช่นเราจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เป็นกระเป๋าใบนี้ใบเดียวเลยก็ได้นะแล้วมันค่อนข้างแข็งแรงมากๆเมย์ว่าหลายๆบ้านน่าจะมีแหละพอเสร็จปุ๊บถ้าเกิดเราจะไม่ใช้แล้วก็พับพับพับแล้วก็เก็บเป็นขนาดเล็กๆแบบเนี้ย เล็กแค่นี้เองทุกคนแล้วก็เก็บเอาไว้ได้หรือถ้าเกิดมีเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วในบ้านน่ะก็สามารถเก็บในนี้แล้วก็เอาไปหามุมเก็บก็ได้เช่นกันเมย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็งแรงเลยแล้วมันก็เป็นคล้ายๆผ้าล่มอ่ะมันก็มีความแบบกันน้ำเข้านิดๆหน่อยๆด้วยนะคะอันนี้คือแบบ แนะนำจริงๆนะอันนี้จะเป็นสีกรมนะคะแต่เขาก็จะมีหลายสีเหมือนกันก็ลองดูตามไลฟ์สไตล์ตัวเองได้เช่นกันส่วนชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะคะอันนี้จะเป็นของสัตว์เลี้ยงนะคะเผื่อใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวน้อยแบบเมย์นะคะก็สามารถไปซื้อตามได้เมย์ซื้อร้านนี้เป็นประจำสำหรับเวลาซื้อของออนไลน์นะเพราะเมย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างหลากหลายดีสำหรับร้านนี้สิ่งที่เมย์ซื้อมานะคะจะมีทั้งหมดสามชิ้นเริ่มกันที่อย่างแรกอันนี้จะเป็นของเล่นนะคะจะเป็นของเมอรี่คือเมอรี่เป็นคนที่ชอบการแบบแทะแทะดึงดึงอะไรเงี้ยก็เลยซื้อเป็นของเล่นอันนี้มาให้ทั้งที่ว่าที่บ้านอ่ะก็มีเยอะมากแล้วนะแต่รู้สึกว่า อยากซื้อมาให้เรื่อยๆเพื่อเป็นการฝึกพัฒนาการของนาง อันนี้จะเป็นของเล่นที่เอาไว้ดึงๆแทะๆฟันนะทุกคนเนี่ยน้องเขาจะเอาไว้เล่นฝั่งนี้ใช่ปะเอาไว้กัดๆแล้วสามารถเอาพวกอาหารอะใส่เข้าไปไว้ข้างในแล้วเวลาที่น้องเล่นอะน้องก็จะใช้แบบพัฒนาการแบบทางด้านสมองของนางอะในการที่ค้นคว้าหาให้ไอตัวอาหารข้างในอ่ะหลุดออกมาให้ได้ ก็เลยเป็นของเล่นฝึกพัฒนาการอย่างหนึ่งได้นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องการแทะฟันได้ด้วยนี่ลักษณะประมาณนี้เมย์ว่าหมาขนาดไซส์เมอร์รี่น่าจะกำลังดีนะคะ ในการกัด แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นตัวจุบๆอะทุกคนเนี่ยสามารถจุบตรงนี้ แล้วก็น้องก็จะได้ดึงแบบเหมือนมีคนแบบดึงเล่นเป็นเพื่อนอะเวลาสมมติว่าเราไม่ว่างก็ให้น้องเล่นตัวนี้ก็ได้นะคะ ส่วนของชิ้นต่อมานะคะ ไม่มั่นใจว่าจะมีเหตุการณ์ดราม่าในคลิปนี้หรือเปล่า แต่ว่าขอเน้นย้ำว่ามันเป็นของที่น้องสามารถรับประทานได้ แล้วก็มันเป็นแบบของที่ค่อนข้าง sensitive นิดนึงอะทุกคน คือเหมือนเป็นแบบขนมเคี้ยวเล่นของสุนัขที่เมย์สั่งมาจะเป็นหลอดลมวัวอันนี้นะคะ จะเป็นหลอดลมแบบตากแห้ง อันนี้ก็ไม่น่าจะมีดราม่าอะไรหรอก ก็เอาไว้ให้น้องแทะแทะเคี้ยวเคี้ยวมันๆ แต่ที่ดราม่าเมย์กลัวจะเป็นอันนี้อะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหางของกระต่ายนะคะ แต่ว่ากระต่ายอันนี้เป็นกระต่ายที่น้องหมาสามารถแทะหรือว่ากินได้นะ ตรงขนของเขาเวลาที่แทะไปอะมันจะไปช่วยกวาดพยาธิในลำไส้ประมาณนี้ได้ด้วยนะเมย์ก็เลยลองสั่งมาให้แทะดู ความจริงอยากลองสั่งเป็นหูกระต่าย แต่ว่าของมันหมดก็เลยสั่งเป็นแบบหางหรือเท้าเนี่ยแหละเอามาให้ลอง แต่เมย์ก็แอบกลัวๆนิดนึงทุกคนรู้สึกสงสารน้องกระต่ายยังไงไม่รู้อะเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่สองของมันค่อนข้างเยอะนิดนึง Unbox Week วันที่สามนะคะ วันนี้มีสินค้าทั้งหมด ห้า ชิ้นเหมือนกับเมื่อวานเลย มีทั้งกล่องและถุงเล็กถุงใหญ่ก็จะมาเปิดกันทีละอันเนาะ ก็มาเริ่มกันที่อันใหญ่ๆก่อน จะได้เคลียร์พื้นที่ไปได้ อันนี้นะคะกล่องแรกจะเป็นกระเป๋าจะเป็นกระเป๋าทรงเหลี่ยมแบบเล็กสีขาวนวลนะคะ นี่ในใบออเดอร์บอกมาแบบนี้ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าเป็นกระเป๋าแบบไหน นี่นะคะ อันนี้คือหน้าตาของกระเป๋าจะเป็นแบบทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ จะเป็นสีแบบ two-tone ก็คือขาวนวลกับตัวสีดำแบบนี้ ส่วนอะไหล่จะเป็นอะไหล่แบบสีทองนะคะ ส่วนอันนี้อีกอันนึงน่าจะเป็นสายที่เขาแยกมาให้ นี่นะคะเขาจะมีเป็นสองสายแบบนี้ให้นะคะ ก็จะเป็นสายแบบสายผ้าๆอันนึงกับเป็นสายหนังๆอันนึง ก็จะมีความหนานิดนึงนะคะสองอันนี้สามารถปรับระดับได้ คือมีช่องให้ใส่แยกออกมาเยอะมากเลยทุกคนเนี่ย ก็เป็นแบ่งช่องมาสองอัน แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็มีเป็นซิปซิปตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็นที่ใส่บัตรนะคะ ค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆเลย ของชิ้นต่อมานะคะ คือ Vlog Week ส่วนมากเมย์จะไม่ค่อยให้เห็นหน้านะคะทุกคน เพราะว่าไม่ได้ถ่ายเป็นช่วงตอนเย็นๆเมย์ก็จะลบเครื่องสำอางแล้วก็สภาพโทรมๆก็เลยเห็นเป็นแบบหัวตัดๆแบบนี้ไปก่อน อันนี้เป็นของ Lazada นะคะ อันนี้สั่งหมวกมาทั้งหมดสองใบ ช่วงนี้รู้สึกชอบหมวกสไตล์นี้ทุกคน แล้วก็ร้านนี้ราคาแบบไม่แรงมากจนเกินไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มั้งต่อใบ เมย์สั่งมาเป็นสองสีนะคะ แต่เป็นทรงเดียวกัน เพราะว่าเลือกไม่ได้ ความที่เลือกไม่ได้เมย์ก็แบบเอามาเลยละกันเผื่อจะได้ใส่เนาะ นี่นะคะเมย์สั่งเป็นสองใบนี้มานะ เวลาใส่ก็จะเป็นหมวกทรงนี้ทุกคน มันจะแบบใส่สวมลงไปเลย feel เวลาใส่มันก็จะดูเกาหลีเกาหลีอะสำหรับ texture ของตัวหมวกอะเขาจะเป็นคลื่นๆแบบนี้เมย์ว่ามันน่ารักดีมันดูแบบไม่ได้เรียบมากเกินไป เวลาใส่มันก็ดูมีความแบบเกาๆอะทุกคนสำหรับกล่องต่อมานะคะ อันนี้คือสินค้าที่เมย์แนะนำว่าควรที่จะมีติดบ้านมากๆ แล้วก็มีหลายคนถามว่าเมย์ซื้อจากที่ไหน ส่วนมากเมย์ก็ซื้อตามแบบในแอปต่างๆในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ อันนี้ก็ได้มาจาก Lazada นะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านแล้วก็ใส่ลิงก์ไว้ให้ ตัวนี้จะเป็นที่เอาไว้ใส่ปากถุงอะทุกคน อย่างเช่นเวลาเรากินขนมไม่หมด หรือว่าเป็นพวกสบู่อะไรที่เราใช้เป็น refill แล้วใช้ไม่หมดอะก็สามารถใช้ตัวนี้ในการแบบหนีบเอาไว้แล้วก็เปิดแบบนี้ได้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาหนังยางมามารัดนะคะ เพราะว่าเวลาหนังยางมารัดมันก็จะมีความแบบหกๆเลอะๆใช่ไหม แต่พอใช้มาเป็นแบบนี้แล้วอะเวลาที่เราจะแกะซองออกมาแล้วจะเทใช้อะมันสะดวกมากทุกคน มันจะมีหลายขนาดหลายแบบนะอันนี้เมย์ลองซื้อเป็นแบบขนาดใหญ่มา จะเป็นหัวตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง เมย์ซื้อมาเป็นสองสีนะคะ จะเป็นสีขาวกับสีเทาแบบนี้นะคะไซส์เดียวกัน ราคาก็กำลังน่ารักเลยแนะนำมากๆทุกคน แต่มันก็มีไซส์เล็กนะสำหรับที่เวลาเราใส่พวกสบู่น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรที่ไม่จำเป็นที่ต้องใหญ่มากเกินไป แต่นี้เมย์แนะนำว่าเหมาะกับแบบอาหารข้าวสารอะไรแบบนี้มากกว่าสำหรับกล่องต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นของน้องเมอรี่อีกแล้วทุกคน ก็คือเป็นของน้องหมาของเมย์นะคะ อุ้ยเขามีแถมด้วยอะไรสติกเกอร์เหรอ นี่เขามีเป็นแถมสติกเกอร์แบบนี้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นน้ำมันปลาแซลมอนนะคะ เมย์ลองซื้อขนาดเล็กมาเพื่อเป็นการทดลองดูก่อน คือน้องเมอรี่น้องหมาของเมย์เป็นหมาที่ชอบกินแซลมอนมากทุกคน แล้วก็เป็นหมาที่กินยากมาก ทุกวันนี้เวลาให้อาหารเม็ดอะเมย์จะผสมกับตัว freeze dry ที่เป็นแซลมอนนะผสมลงไปแล้วนางจะแบบชอบกินมากๆ แต่ถ้าเกิดกินเป็นอาหารเม็ดเฉยๆจะแบบกินน้อยมาก ก็เลยรู้สึกว่าเออลองหาอย่างอื่น ดูว่าจะช่วยให้น้องแบบเจริญอาหารมากยิ่งขึ้นเมย์ก็เลยไปเจออันนี้นะคะ จะเป็น salmon oil สามารถหยดลงไปในอาหารเม็ดนะคะ จะทำให้น้องช่วยเจริญอาหารมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าจะช่วยบำรุงพวกเส้นขนแล้วก็ผิวหนังไม่ให้หลุดร่วง แล้วก็ลดการอักเสบของผิวหนังด้วยก็เลยลองซื้อมานะคะ อันนี้ราคาไม่เท่าไหร่อยู่ประมาณแบบสองร้อยกว่าบาท เมย์คิดว่าน่าจะใช้ได้ค่อนข้างนานนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีเขียนด้วยว่าแบบน้ำหนักต่ำกว่า ห้า โลเท่ากับหนึ่งส่วนสองปั๊มอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดใครเลี้ยงน้องหมาแล้วชอบกินแซลมอนหรือว่าแบบต้องการบำรุงพิเศษก็ลองไปหาซื้อดูได้นะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ไม่รู้ว่าจะยังไงต้องลองก่อน ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้เมย์สั่งเป็น accessory มานะคะ จากใน Lazada ลองสั่งมาดู ช่วงนี้เมย์ติด accessory มากทุกคน ไม่เข้าใจตัวเองเท่าไหร่ ถ้าไม่ใส่แล้วรู้สึกว่าแบบลุควันนั้นดูโล่งดูแบบไม่เต็ม อันนี้นะคะที่สั่งมาก็จะเป็นพวกแหวนที่เป็นอะคริลิกต่างๆ เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นสร้อยมุกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางจะมีเป็นหัวใจอะไม่มั่นใจมองเห็นไหมเนี่ยจะมีเป็นหัวใจสีเงินแบบนี้แม้ว่าเวลาใส่แล้วมันดูน่ารักดีทำให้แบบลุคของเรามันดูแบบเหมือนมีความเป็นลูกคุณอะไรอย่างนี้มากขึ้น ส่วนต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแหวนอะคริลิก คือที่บ้านเมย์มีแหวนอะคริลิกอยู่อันนึงแล้ว แล้วเมย์รู้สึกว่าเอ้ยมันดูน่ารักดีที่เอาไป match กับแหวนสีเงินที่เมย์มีปกติอะก็เลยลองซื้อเป็นสีฟ้ามานะคะเผื่อวันไหนที่ใส่ชุดที่เป็นลุคสีฟ้าหรือลุคสีขาวที่อยากให้ดูแบบน่ารักมากขึ้น ก็ใส่เป็นแหวนอะคริลิกอันนี้อันนึงด้วยก็ได้ นี่ใส่เข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาจะไม่มีไซส์ให้เลือกนะคะ แต่เมย์คิดว่ามันเป็นไซส์ที่มาตรฐานอะอาจจะต้องมาสุ่มๆดูว่าเราใส่ตรงข้อนิ้วตรงไหนได้บ้างนะ แต่นี้เมย์ใส่ได้ทั้งนิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้เลย จะออกมาเป็นประมาณนี้ ส่วนอีกอันนึงอันนี้เมย์ซื้อเป็นเซตมานะคะ นี่นะคะเขาขายเป็นเซตแบบสามอันแบบนี้ ก็จะมีเป็นแหวนที่เป็นอะคริลิกแบบนี้ แต่ว่ามีความแบบเรียกว่าอะไรอะเป็นคลื่นๆหรอ แล้วก็จะมีเป็นแบบปกติแบบนี้นะคะ แต่ว่าสีมันจะมีความคล้ายๆหินอ่อนนะทุกคน แล้วก็อีกอันนึงเป็นคล้ายลูกปัดแบบนี้นะคะ เมย์ว่ามันน่ารักดีเดี๋ยวใส่ให้ดู นี่นะคะใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เซตนี้น่าจะแปดสิบบาทหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละเมย์รู้สึกว่าเออมันคุ้มดีได้แบบทั้งสามอันที่เมย์ต้องการ แต่ว่าเวลาใส่เมย์ก็ไม่ได้ใส่เต็มขนาดนี้นะ อาจจะเลือกแค่อันหรือว่าสองอันในการใส่แล้วก็ไม่ให้มันติดๆขนาดนี้ เพราะว่าเขาจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ วันนี้เป็นสองกล่องใหญ่นะคะ แต่ว่าเป็นสินค้าชนิดเดียวกัน ก็คือสิ่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกล่องใส่รองเท้า อันนี้เมย์สั่งมาเพิ่มเพราะว่าเมย์ซื้อเป็นรุ่นใหม่ที่แข็งแรงกว่าอันเดิม อันนี้แนะนำมากทุกคนอยากที่จะมาบอกมากๆ นี่ ก็จะใช้งานประมาณนี้ สามารถแบบเปิดขึ้นมาแล้วก็ดันเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดู เมย์สั่งมาเพิ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ กล่องนะคะ ก็ใส่ได้ ยี่สิบสี่ คู่ ก็สามารถบวกเข้าไปอีกนิดนึงได้ด้วยนะ เพราะว่าหนึ่งกล่องอ่ะมันจะค่อนข้างใหญ่ อย่างเมย์อ่ะเมย์จะใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าแฟลตรองเท้าแบบเล็กๆน้อยๆรองเท้าแตะอะไรเงี้ย ใส่หนึ่งกล่องประมาณ สองถึงสาม คู่ได้เลยนะ ก็เลยอาจจะแบบแบ่งๆกันใส่ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ เผื่อใครที่เป็นผู้ชายที่ไซส์รองเท้าค่อนข้างใหญ่อะไม่ต้องห่วงนะ สามารถใส่ได้นะคะ อันนี้คือข้างในอ่ะเขาจะแยกมานะคะว่าหนึ่งกล่องแบบนี้จะมีทั้งหมดสามอัน ก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูอันนึงก็พอเนาะสำหรับในการรีวิว เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมาก ยี่สิบสี่ อัน อันนี้เมย์สั่งมาในร้านซูเปอร์ร็อกของ Lazada นะคะ เมย์สั่งมาหลายรอบแล้วแหละ ก็คือตามที่เห็นข้างหลังอันเนี้ย เมย์รีวิวให้ดูอีกนิดนึงก่อนเนาะ เทียบให้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้เมย์ซื้อมาสองรุ่น คือไม่ได้ตั้งใจซื้อมาสองรุ่นนะ แต่ซื้อมาผิด คือตอนแรกเมย์ซื้อมาเป็นแบบนี้ประมาณสิบสองชิ้น เออ แล้วพอมาประกอบรู้สึกว่าชอบ ด้วยวัสดุต่างๆ คือเขาค่อนข้างแบบ แข็งแรงอะทุกคนคือแข็งแรงมากๆจริงๆนะแบบแข็งแรงเลยอะแล้วก็วิธีการเปิดเขาก็คือเปิดมาแบบนี้แล้วก็สามารถเก็บไปแบบนี้ได้เนี่ยแข็งแรงมากแล้วก็ช่องค่อนข้างใหญ่มากๆนะคะถ้าเกิดใครเท้าแบบสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้าคือสามารถใส่ได้สบายเลยแล้วก็ถ้าเกิดใครเท้าเล็กๆประมาณแบบสามสิบห้า สามสิบหกก็สามารถใส่ได้สองคู่เลยนะแบบเบียดๆกันแบบเอาขึ้นเอาลงอะไรเงี้ยคือใส่ได้แบบแข็งแรงมากเมย์แนะนำเป็นรุ่นนี้แต่อีกรุ่นหนึ่งที่ซื้อมาผิดก็ดีเหมือนกันแต่เมย์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะเวลาเปิดเขาเปิดแบบนี้แล้วเมย์รู้สึกว่าฝาของเขาอะมันไม่ได้แข็งแรงเท่ากับตัวนี้ตัวนี้เมย์รู้สึกว่าฝาของเขามันจะแข็งแรงกว่าตัวนี้มันจะมีความแบบยืดหยุ่นงอได้นิดนึงนะคะแต่ขนาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอกันไม่ต่างกันแล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือรุ่นที่เมย์ชอบรุ่นนี้เขาจะมีสองสีจะเป็นสีใสกับสีเทาซึ่งเมย์สั่งมาเป็นสีใสนะคะไลฟ์สไตล์ความชอบของแต่ละคนมันจะต่างกันเนาะแต่ส่วนตัวแล้วเมย์ชอบการเก็บรองเท้าเป็นกล่องๆแบบนี้เมย์รู้สึกว่ามันดู street ดีแล้วก็มันแบบมันเป็นที่เป็นทางแล้วก็มองเห็นว่ารองเท้าคู่ไหนเป็นคู่ไหนดีอย่างของเมย์จริงๆเมย์ก็มีเป็นแบบตู้เก็บรองเท้าเหมือนกันนะแต่เมย์รู้สึกว่าเวลาที่จะใช้ทีหนึ่งอะมันมันต้องเปิดออกมาแล้วมันแบบเปิดออกมาคือเปิดออกมาหมดบางทีมันก็มีกลิ่นหรืออะไรต่างๆเมย์ไม่ค่อยชอบเมย์เลยรู้สึกว่าชอบการแยกๆแบบนี้มากกว่านะนี่อันนี้คือข้างในเป็นอย่างนี้นะคะหนึ่งกล่องแบบนี้เขาจะใส่มาทั้งหมดสามชิ้นซึ่งเขาจะมีขายเป็นแบบหกชิ้นสิบสองอะไรประมาณนี้แล้วแต่ว่าจะเอากี่ชิ้นนะคะก็ไปกดได้อันนี้เมย์ประกอบให้ดูก่อนนะคะวิธีการประกอบก็คือไม่ยากเลยก็แค่เหมือนแบบคล้ายๆต่อเลโก้หรอต่อจิ๊กซอว์อะไรประมาณนั้นนะแต่แนะนำว่าให้กดเข้าไปจนกว่าตรงนี้มันจะดังแป๊กอะมันจะเป็นการล็อกนะคะเนี่ยทุกคนพลาสติกมันค่อนข้างแข็งแรงมากๆเนี่ยแค่เคาะให้ได้ยินเสียงก็น่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะเนี่ยคือเมย์เคยมีรุ่นเก่าที่ซื้อมาราคาถูกแบบตกกล่องละยี่สิบกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบอ่อนแอมากเมย์ก็เลยเปลี่ยนหมดเลยนะคะเป็นแบบนี้เมย์รู้สึกว่าคุ้มค่าในการลงทุนมากกว่าเพราะเรายังไงก็ได้ใช้แบบนานๆอยู่แล้วเนาะนี่คือขนาดนะคะใหญ่มากแนะนำนะสำหรับนี้อาจจะพูดนานนิดนึงเพราะว่าแนะนำจริงๆเพราะใช้จริงนะคะ Unbox Week นะคะสำหรับวันนี้มีแค่กล่องเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องประดับร้านประจำของเมย์ถ้าเห็นที่ใส่อยู่เนี่ยก็คือจากร้านนี้นะคะเมย์สั่งเป็นของร้าน Your Wish List มานะคะที่เมย์สั่งมาเพราะว่าสายคล้องแมสของเมย์มันขาดเพราะว่าน้องเมอรี่กระชากกระชากแบบแรงมากขาดแบบขาดครึ่งไปเลยอะก็เลยต้องสั่งมาใหม่นะคะเขาก็จะมีเป็นการเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักบอกวิธีการดูแลรักษาของตัวเครื่องเงินนะคะคือเครื่องเงินร้านนี้ที่เมย์เลือกซื้ออะคือเขาจะมีราคาประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้ราคาสูงแบบจับต้องไม่ได้นะก็อยู่แบบร้อยกว่าบาทแบบเกือบๆพันก็มีบ้างอะไรอย่างนี้แต่เขาเป็นเงินแท้แล้วก็เมย์เคยใส่แบบที่มันไม่ใช่เงินแท้ทุกคนแล้วมันก็ลอกพอลอกปุ๊บก็ใส่ไม่ได้ก็ต้องซื้อใหม่แต่อันนี้คือเมย์ใส่มาแบบเป็นปีแล้วนะทุกคนมันก็แบบไม่ดำเลยอะซึ่งถ้าเกิดเราเก็บรักษาดีๆอะไรเงี้ยก็คือใช้ได้ยาวใช้ได้นานใช้ได้ตลอด ก็เลยแนะนำว่าให้ซื้อเป็นเงินแท้จะดีที่สุดนะ นี่อันนี้คือที่สั่งมาเมย์ซื้อมาแค่สองอย่างนี้ก่อน นี่นะคะจะเป็นสายคล้องแมสแบบนี้ คือเมย์โดนถามบ่อยมากว่าสายคล้องแมสของเมย์ซื้อจากร้านไหน เมย์ซื้อมาจากร้านนี้นะคะ แล้วเมย์ก็ใช้ได้ยาวแบบยาวนานมาก แต่แนะนำว่าเวลาใช้อ่ะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นสีเงินแบบสวยมาก แต่ถ้าเกิดสายคล้องแมสมันจะมันจะดูแลรักษายากนิดนึง เพราะว่าเวลาเราใช้อ่ะ เราจะคล้องไว้แบบนี้ถูกไหม แล้วเหงื่อเอยอะไรเอยอ่ะมันจะไปติดตรงสาย คือมันจะทำให้เกิดการดำคล้ำ ก็ต้องดูแลรักษาดีๆนะคะ อันนี้เขาเขียนมาเลยว่าพยายามเก็บไว้ในถุงซิปล็อกทุกครั้งหลังจากใช้งานเสร็จ แล้วก็หากสร้อยหมองลงจากเหงื่อหรือสัมผัสกับอากาศด้านนอกเป็นเวลานานสามารถทำความสะอาดได้โดยการล้างน้ำยาล้างเงินหรือว่าสบู่ได้ ส่วนอีกอันนึงอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เมย์ซื้อเป็นตุ้มหูแบบกลมๆเล็กๆ นี่ทุกคนเป็นแบบนี้ห่วงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบอะไรสักอย่างอ่ะเป็นตุ้มๆอย่างนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้น่ารัก เมย์ชอบใส่เครื่องประดับอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆบางๆอ่ะมันดูแบบน่ารักดี ใช้เสร็จให้เก็บใส่ถุงซิปล็อกของเขาเลย แต่ว่าเมย์จะมีเป็นกล่องใส่เครื่องประดับอยู่แล้วเป็นปกติของร้านนี้เหมือนกัน เมย์ก็เก็บใส่ในนั้นได้เช่นกันนะคะ